ท่านฝันเห็นอีเห็น ตำราเขียนไว้ว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกในไวๆนี้ คนอายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหามาให้ท่าน ศัตรูที่เคยผิดใจกันจะมาขอคืนดี ระวังเรื่องของความบ่สำบายใจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของท่านเอง ท่านฝันเห็นอีเห็น เลขเสี่ยงโชคได้แก่ สามหก เจ็ดหก ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี